OpenRoad Thailand คิดถึงรถ คิดถึงเรา
สวัสดีครับผมเฮียคิม Open Road นะครับที่อยู่ด้านหน้าของท่านนะครับบางคนอาจจะเคยเห็นแต่ผมมั่นใจหลายท่านนะครับอาจจะไม่เคยเห็นว่าเจ้ารถคันด้านข้างของเฮียคิมนี้นะครับหน้าตาแปลกนะครับเป็นรถอะไรกันแน่นะครับ รถคันนี้นะครับยี่ห้อ Skoda รุ่นย่อยคือ Superb นะครับ รถคันนี้นะครับเป็นสายพันธุ์รถยุโรปแท้ๆนะครับมาจากประเทศสาธารณรัฐเช็กนะครับ ตัวนี้นะครับเป็นสีดำเดิมโรงงานนะครับ แล้วก็เป็นรถยนต์ห้าประตูนะครับหรือศัพท์ทางการที่เขาเรียกก็คือวากอนนะครับสมรรถนะไม่ต้องพูดถึงครับรถยุโรปสมรรถนะดีเยี่ยมอยู่แล้วนะครับอัตราเร่งดี คันนี้ถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ เครื่องยนต์คันนี้นะครับเป็นเครื่องยนต์ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับแล้วก็เป็นตัวเครื่องยนต์ ที เอส ไอ นะครับชื่อนี้คุ้นๆไหมฮะคุ้นๆแน่นอนครับเพราะว่าเป็นเครื่องยนต์ตัวเดียวกับ Volkswagen แน่นอนครับอัตราเร่งดีแน่นอนส่วนตะเข็บต่างๆหัวน็อตทุกอย่างที่เฮียคิมดูสติกเกอร์นะครับโรงงานอยู่ครบหมดคันนี้ไม่เคยเกิดอุบัติเหตุรุนแรงนะครับไม่เคยทำสีใดๆทั้งสิ้นนะครับถือว่าสมบูรณ์มากๆนะครับ ภายในนะครับเจ้า Skoda คันนี้นะครับ สิ่งแรกที่สัมผัสก็คือพวงมาลัยมัลติฟังก์ชันนะครับ คันนี้ถือว่าให้ฟังก์ชันมาครบครันนะครับ ตามสไตล์รถยุโรปนะครับ ในส่วนถัดมาก็จะเป็นในส่วนของวิทยุ front ของยี่ห้อ Skoda เองเลยนะครับ เป็นเดิมจากโรงงาน มีโหมดก็คือฟัง ซี ดี ได้นะครับ Radio Media Telephone นะครับ Map Navigator ต่างๆ ครบครันมากๆ แล้วก็ใส่ เอส ดี card ได้ด้วยนะครับ ส่วนถัดมานะครับก็จะเป็นในส่วนของ Air Digital นะครับ สามารถแยกอิสระซ้ายขวาหรือเขาเรียกว่า Duo นั่นเองนะฮะ ถัดมานะครับที่สำคัญแล้วก็เฮียคิมอยากจะ present มากก็คืออย่างที่บอกไปข้างต้นครับ รถคันนี้นะครับเครื่องยนต์กับเกียร์เป็นของ Volkswagen เหมือนเดิมครับ เกียร์ตัวนี้ก็จะเป็นเกียร์ DSG นะครับ เป็นเกียร์ตัวเดียวกับ Volkswagen Scirocco นะครับ หรือ Volkswagen Golf ที่เราเรียกกันเองนั่นเองนะครับ เป็นเกียร์สนามนะครับ เบาะนะครับ เบาะตัวนี้เป็นเบาะปรับไฟฟ้าคู่หน้า memory ได้สามระดับนะฮะ รวมถึงม่านบังแดดนะครับ ประตูด้านหลังซ้ายขวาเลยนะครับ ต่อมาก็จะเป็นเรื่องของไฟแจ้งเตือนเรื่องลมยางอ่อนนะครับ มีระบบเซ็นเซอร์รอบคัน และที่สำคัญนะครับ คือระบบช่วยจอดอัจฉริยะนะฮะ ยกตัวอย่างนะครับ ในกรณีที่ผู้ขับขี่นะครับ ไม่มีความชำนาญในการที่จอดรถที่แคบๆนะครับ หรือพอดีกับช่วงตัวรถ ระบบนี้จะช่วยได้มากเลยนะครับ เพื่อลดการเกิดอุบัติเหตุนะครับ หรือช่วยอำนวยความสะดวกให้กับผู้ขับขี่ในการเข้าจอดเข้าซองต่างๆ ได้อย่างแม่นยำนะครับเจ้า Skoda คันนี้นะครับ มีสิ่งอำนวยความสะดวกอีกอย่างหนึ่งนะครับ ที่เฮียคิมชอบมากๆนะครับ เช่นเดียวกับรถโรลส์รอยซ์หรือรถที่พรีเมียมสุดๆ ก็คือเจ้าร่มคันนี้นะครับ เสียบไว้ในช่องประตูด้านซ้ายนะครับ ไว้กันลมกันแดดกันฝนได้นะครับ พรีเมียมสุดๆครับ เดี๋ยวเรามาดูฝาท้ายกันนะครับ เปิดมาแล้วนะครับ สามารถเก็บสัมภาระได้เยอะมากนะครับ สามารถวางถุงก๊อฟได้นะครับ วางสัมภาระได้เยอะ เป็นกระเป๋า backpack ก็ได้นะครับ เหมาะสำหรับการเดินทางมากๆนะครับ เป็นครอบครัวนะ ถ้าใครอยากเป็นเจ้าของนะครับ มาดูรถตัวจริงได้ที่ OpenRoad Thailand นะครับ ตั้งอยู่ที่ถนนกาญจนาภิเษกนะครับ อยู่แถวปั๊มเอสโซนะครับ ฝั่งขาเข้าบางแคนะครับ หรือมาไม่ถูกยังไง แอดไลน์มาที่ OpenRoad Thailand นะครับ ฝากกดไลค์ กด Subscribe กดแชร์ให้เราด้วยนะครับ ที่ช่อง YouTube OpenRoad Thailand
OpenRoad Thailand คิดถึงรถ คิดถึงเรา